只此今生就这样已足够。
ตอนที่108ศึกใหญ่ใกล้กลาย เช้าตรู่หมอกปกคลุม ขบวนคนกลุ่มหนึ่งขี่ม้าออกจากประตูทิศใต้ของเมืองหูโถ จากนั้นค่อยแยกทางกัน ชี่ฝูหลงกวน เปลี่ยนมาสวมเกราะและพกดาบหน้าไม้ของทหารม้าเบาเปยเหลียง ขณะเดียวกันก็ได้ใบแสดงตัวตนใหม่เอี่ยม ชื่อเสียงเรียงนามก็เปลี่ยนเป็นชี่ฝูหลงกวน นับจากวันนี้ไป เขาคือหนึ่งในทหารทัพชายแดนเปยเหลียงแล้ว ขณะออกจากเมือง ชี่ฝูหลงกวนมักลูบคลำดาบเปยเหลียงที่วางเอวอยู่บ่อยครั้ง เขามั่นใจว่า ดาบเล่มนี้หากขายในราชสำนักของเปยมัง ไม่มีเงิน500ตำลึงอย่าได้คิดครอบครอง ชี่ฝูหลงกวนที่ยากจนจนคุ้นเคยแล้ว ยืดออกคาดดาบเปยเหลียง รู้สึกว่า บัดนี้ตนเองก็นับว่าร่ำรวยแขวนเงินหมื่นกว้านที่วางเอวแล้ว แต่มีความลับหนึ่งที่ทำให้เขายินดีแทบคลั่งเสียยิ่งกว่าฐานะพลหน้าไม้เบาและฐานะราษฎรเปยเหลียง นั่นคือท่านอ๋องถ่ายทอดวิชาดาบและวิชาหทัยบูตึงส่วนหนึ่งให้เขา ชี่ฝูหลงกวน รู้สึกองอาจฮึกเหิมอย่างยิ่ง และยินยอมพร้อมใจรบจนตัวตายในสมรภูมิเพื่อเปยเหลียงอ๋อง เขารับคำสั่งของเปยเหลียงอ๋อง คุ้มกันส่งท่านหญิงหงเยี่ยนไปหลิวโจว ส่งนางไปถึงชายแดนก็ไม่ต้องสนใจนางแล้ว ถึงตอนนั้นเขาเข้าร่วมทัพหลงเซี่ยงได้โดยตรง หลังจากนั้นจะเป็นหรือตายในการรบระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง ก็ดูวาสนาของเขาแล้ว ท่านหญิงหงเยียน ลังเลไปครู่หนึ่งก่อนชักหัวม้าหันกลับ ม้าเร็วแร่งแซ่ตามทันสีเฟื่องเหนียนแล้วก็หยุดม้าขวางทาง เอ่ยเสียงหนักแน่นว่า เจ้าจะปล่อยข้ากลับเปยมังทั้งอย่างนี้หรือ สีเฟื่องเหนียนยิ้มถามว่า ไม่อย่างนั้นล่ะ หรือจะให้ผู้ดำรงอาญาสิทธิ์อี้ฉานโจ เอาเงินทองเท่าภูเขามาไถ่ตัวเจ้า ต่อให้ท่านพ่อเจ้ายอมจ่าย เจ้าก็ไม่มีวันมีชีวิตกลับไปแล้ว ท่านหญิงของเปยมังถูกเปยเหลียงจับมาเป็นเฉลย สกุลเยียลี่เกรงว่าคงไม่อาจขายหน้าแบบนี้ได้ นางคิดเอ่ยคำแต่ชะงักไป สีเฟื่องเหนียนโบกมือ ความเป็นความตายของเจ้าไม่มีผลต่อสถานการณ์ใหญ่ อย่าคิดว่าตนเองสำคัญอันใด นางยิ้มอย่างขบคิด เดิมทีข้าก็อยากเผยความเคลื่อนไหวของทัพใหญ่เปยหมังให้เจ้ารู้ ในเมื่อเจ้าไม่อยากฟังการสันนิษฐานของข้า เช่นนั้นก็ช่างเถอะ สีเฟื่องเหนียนไม่อยากรู้แม้แต่น้อย เอ่ยเสียงเรียบว่า ขวางทางต่อไปแบบนี้ ไม่กลัวข้าเปลี่ยนใจหรือ นางหรี่ตา หน้านิ่งเฉย ก่อนหวดแส้อย่างหนักหน่วง เฉียดร่างผ่านสีเฟื่องเหนียนไป สีเฟิ่งเหนียนและฐานไถผิงจิง เดินทางไปยังด่านไหวหยางต่อไป เขาเห็นสายตาสอบถามของเจ้าสำนักกวนอิม จึงหัวเราะเสียงเบาแล้วเอ่ยว่า ไม่อาจคาดหวังว่านางจะพูดความจริง ดีไม่ดีอาจจงใจบอกข่าวผิดๆเพื่อเล่นงานข้าสักครั้ง ไม่ฟังเสียเลยดีกว่าต้องมาระแวงสงสัยเพราะวาจาของนาง ฐานไถผิงจิ้งยิ้มเล็กน้อยเอ่ยว่า สัญชาตญาณบอกข้าว่า ทันทีที่นางเปิดปากจะกล่าวความจริง สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยหยันตนเอง ฟังแล้วเหมือนข้าเสียเปรียบครั้งใหญ่อย่างนั้นหรือ แต่ไม่ตะโกนเรียกท่านหญิงหงเยี่ยนกลับมา ฐานไถผิงจิ้งยิ้มยิ้มไม่เอ่ยวาจา นางรูปร่างสูงใหญ่ อายุมากถึง100 ปีแต่ยังคงความอ่อนเยาว์ดั่งดารุณ ทั้งยังสวมชุดขาวหิมะไปทางร่าง เมื่อนางควบขี่อาชา อาภรณ์สะบัดพลิ้วประดุจบัวขาวผลิบานกลางทะเลทราย ทั้งสองนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งแล้ว ฐานไถผิงจิ้งก็สอบถามอย่างสงสัยใคร่ทราบ เปยมังถกเถียงกันใหญ่โตว่า จะโจมตีเปยเหลียงซึ่งเป็นแนวพรมแดนตะวันตกหรือโจมตีแนวตะวันออกของราชวงศ์หลีหยาง หากไม่ใช่ว่าราชครูลึกลับที่มาจากสำนักมากบีคีตะและตงจัวซึ่งเป็นต้าอ๋องของราชสำนักใต้ยืนกรานจะโจมตีเปยเหลียงก่อน เกรงว่า ตอนนี้เปยเหลียงคงได้หัวร่อมองกู้เจี้ยนถังแล้ว แม่ทัพใหญ่ส่วนมากและผู้ทำรงอาญาสิทธิ์รวมถึงหัวหน้าเผ่าที่มีอำนาจอิทธิพลในทุ่งหญ้าต่างคิดว่าตีแนวตะวันออกจะคุ้มค่ากว่า เพราะหากทำลายแนวป้องกันสองเหลียวได้ ก็คือประชิดเมืองไทอัน ถึงขั้นอาจประสานเสียงกับซีฉูที่กำลังกู้แผ่นดินในบริเวณกวางหลิงเต้า ทำให้ทัพใหญ่หลีหยางวิ่งเต้นจนเหนื่อยล้า ยิ่งกว่านั้นหัวท้ายยังไม่อาจตอบสนองประสานงานกัน สองราชวงศ์ทางนี้พล่องทางนั้นเพิ่ม เหตุใดฮ่องเต้หญิงเปยมังไม่ทรงสนคำวิพากษ์วิจารณ์ รับปากราชครูและตงจัวสองคนนั้น ต่อสู้เอาเป็นเอาตายกับเปยเหลียง อย่างนี้ไม่เท่ากับขับไล่หมาป่าให้กลืนกินพยัคฆ์ซึ่งตรงพระประสงค์ของฮ่องเต้สกุลเจ้าหรอกหรือ ยิ่งกว่านั้น ต่อให้ตีเปยเหลียงได้แต่ยังคงมีซีสู่ของเฉินจือเป้าเป็นกันชน สีเฟิ่งเหนียนหัวร่อตัดบทวาจาของฐานไถผิงจิง ง่ายดายยิ่ง เปยหมังทุ่มเทกำลังโจมตีเปยเหลียง แต่ไม่กล้ากลูโจมตีแนวตะวันออกของหลีหยาง ก็เพราะไม่กล้าเปิดบั้นท้ายให้ทัพชายแดนเปยเหลียง30 หมื่นนาย ทัพม้าเปยเหลียงกลำศึกมาร่วมร้อย ไม่เพียงมีความยืดหยุ่นพลิกแพลง ยังชำนาญพื้นที่ทะเลทรายและการจู่โจมระยะไกลไม่มีใดเปรียบ เปยหมังกล้าใช้กำลังทหาร20 หมื่นไปนั่งเผชิญหน้า ร่ำสุรากินเนื้อดื่มชาชมจันทร์กับกู้เจี้ยนถัง แต่หากเปลี่ยนจากกู้เจี้ยนถังมาเป็นเปยเหลียง ฝ่ายเราคงกินเปยหมังจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก จากนั้นบุกฝ่าระยะยาวเข้าไปโดยตรงอย่างอาจหาญ ถึงตอนนั้นทั้งราชสำนักใต้เป็นได้เดือดร้อนท่วนทั่ว มิใช่ว่าไทผิงลิ่งและตงจัวไม่รู้ถึงการคิดคำนวณอย่างละเอียดของราชสำนักหลีหยาง แต่พอพวกเขาไม่มีทางเลือก ไม่กินเปยเหลียงในรวดเดียว แต่กลับไปโจมตีแนวตะวันออกที่ดูเหมือนโจมตีได้ง่าย แต่แท้จริงแล้วมีจางจี้ลู่กู้เจี้ยนถังและเฉินจือเป้าทยอยกันบริหารจัดการ อย่างนั้นเปยหมังก็เท่ากับสิ้นเปลืองกำลังแผ่นดินไปกับหลีหยาง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ฐานไถผิงจิ้งเข้าใจโดยพลัน พยักหน้ากล่าวว่า เข้าใจแล้ว ขอเพียงวันใดที่ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงยังอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ นั่นก็หมายความว่า ต่อให้ราชวงศ์หลีหยางต้องเสียแนวตะวันออก หรือเมืองไทอันถูกปิดล้อม แต่ก็ยังครองความเป็นฝ่ายรุกที่เพียงพอพลิกผันสถานการณ์ แต่หากว่าเปยมังตีเปยเหลียงได้สำเร็จ อำนาจในการรุกก็จะเปลี่ยนไปตกอยู่ในพระหัตถ์ของฮ่องเต้หญิงเปยมัง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงพ่ายแพ้ยับเยิน ไม่ว่าราษฎรจงหยวนจะรู้สึกเลวร้ายต่อสกุลสีแห่งเปยเหลียงอย่างไร วิญญาณของพวกเขาก็สูญหายไปแล้วกึ่งหนึ่ง กระทั่งเปยเหลียงก็ต้านทานเปยมังบุกลงใต้ไม่ได้ ฉะนั้นผู้ใดจะต้านทานได้ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างปลงตก นับตั้งแต่จางจี้ลู่กุมอำนาจเป็นต้นมา ภารกิจทางการทหารของด่านชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ ไม่อาจนับว่าได้รับการสนับสนุน แต่ก็ไม่เคยขาดแคลนจนเกินไปมาก่อน นี่คือความร้ายกาจของใต้เท้าจางจีลู ดูคล้ายนิ่งเงียบไม่ทำสิ่งใด ต้องคำคอรหาว่าให้ท้ายเปยเหลียง ทำให้ตนเองเดือดร้อน แท้จริงแล้ว ช่วยราชสกุลเจ้าของหลีหยางให้นั่งภูดูพยัคฆ์กัดกัน ฐานไถผิงจิ้งมองไปยังเมืองไทอันทางทิศตะวันออก เอ่ยพึมพำว่า ระหว่างครอบครัวและแผ่นดิน โอรสสวรรค์สกุลเจ้าเลือกเก็บและสละทิ้งแล้ว หลีหยางสังหารกวางนั่นด้วยตนเอง สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเย็นชาพลางเอ่ยว่า ดังนั้น ราชสำนักรอจุลละครดีเปิดฉาก แต่ขุนนางมีความชอบยิ่งใหญ่ที่สุดซึ่งอยู่หลังม่าน กลับไม่เห็นวันนี้แล้ว เพราะกลัวว่าฮ่องเต้พระองค์ใหม่จะสยบสมุหราชเลขาธิการคนเก่าไว้ไม่อยู่ กลัวว่าปลาหลีจากตระกูลยากจนจะกระโดดข้ามประตูมังกรมากเกินไป ทันทีที่ปลาหลีป่าเหล่านี้รวมกลุ่มกันในราชสำนัก จะกลายเป็นไม่กลัวเรื่องเดือดร้อนยุ่งยาก เหมือนคนเท้าเปล่าไม่กลัวคนสวมรองเท้า ตายแล้วก็ตายไป ถึงอย่างไรก็ลำพังเพียงคนเดียว ไม่เหมือนพวกที่มาจากตระกูลผู้มีอำนาจบารมี ที่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตระกูลที่อยู่เบื้องหลัง ขอเพียงในบรรดาปัญญาชนยากจน มีสองสามคนที่ไม่ยอมอยู่ในกรอบ กล้าคอแข็งขัดฮ่องเต้ วันๆเอาแต่วิงวอนร้องขอเพื่อชีวิตของราษฎร ก็เพียงพอให้ฮ่องเต้ทรงกระอักแล้ว เจ้าจ้วนผู้จะนั่งบัลลังก์มังกรคนต่อไป ไม่มีความชอบทางการทหารรวบรวมจงหยวนเป็นหนึ่งเหมือนฮ่องเต้พระองค์ก่อน ไม่มีประสบการณ์ 20 ปีเต็มๆ ในการทวงดลสยบปรามสีเซียว จางจีลู และกู้เจี้ยนถังเหมือนฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน หากฮ่องเต้ไม่ทรงทำสิ่งใดก่อนจะหลับพระเนตรจะวางพระทัยมอบใต้หล้าให้เจ้าจ้วนได้อย่างไร จึงทรงทำทุกวิถีทางเชิญฉีหยางหลงที่ครึ่งร่างฝังในดินเหลืองแล้วมาเป็นราชครู กว่าท่านผู้เฒ่าจะดำรงสถานการณ์ราชสำนักให้มั่นคงได้ ก็คงสิ้นไปเพราะความชรา ถึงตอนนั้นเจ้าจ้วนปีกกล้าขาแข็งแล้ว ฟานอ๋องและแม่ทัพยุทธถูกถอนอำนาจทางการทหาร กอบกับมีขุนนางอย่างอินเม่าชนที่รากฐานไม่ลึกล้ำแน่นหนาคอยช่วย แล้วให้เชื้อพระวงศ์ตระกูลมีอำนาจบารมีมาถ่วงดุลกับอินเม่าชน ไม่ต้องขยันตรากตรำอย่างโอรสสวรรค์ในตอนนี้ นอนเป็นฮ่องเต้อย่างสบายใจก็พอ บางครั้งนึกถึงเนตรมรกตผู้นั้น ก็รู้สึกแทนเขาว่า ช่างไม่ควรค่า ฐานไถผิงจิ้งถอนหายใจเฮือกหนึ่ง สีเฟื่องเหนียนเอ่ยอีกว่า แต่ไม่รู้ว่าใต้เท้าจางจีลู จะรู้สึกแทนเป่ยเหลียงหรือไม่ว่าไม่ควรค่า ฐานไถผิงจิ้งยิ้มพลางถามว่า รู้สึกคับแค้นใจหรือ สีเฟื่องเหนียนผ่อนลมหายใจออกเอ่ยเสียงทุ้มตอบว่า บิดาคับแค้นใจยิ่งแล้ว ฐานไถผิงจิ้งเอ่ยเสียงเรียบเฉย อย่างนั้น เป่ยหมังก็ชนคมดาบเป่ยเหลียงเข้าพอดี สีเฟื่องเหนียนมองท้องฟ้าปราดหนึ่ง หิมะตกหนักในวันนี้ อาจกลบโลหิตไม่มิดแล้ว จวนผู้พิทักษ์แดนเป่ยเหลียงในด่านไหวหยาง ยังคงเรียบง่ายจนดูไร้เหตุผล หวงไหลฝูผู้บังคับการกองประจำด่านไหวหยางเคยคิดสละที่พักให้ แต่ฉูลู่ซันไม่ตอบตกลง หวงไหลฝูนึกแล้วก็ใจเต้นไม่เป็นสัม แม้ไม่อาจเรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่ทุกครั้งที่เข้าประชุมภารกิจที่จวนใต้เท้าผู้พิทักษ์แดน ก็รู้สึกว่าคลั่นเนื้อคลั่นตัว สหายผู้บังคับการกองและนายกอง มักใช้เรื่องนี้มาแดกดันทิ่มแทงกสว่า ที่พักของหวงไหลฝูยังดูโออาภูมิฐานกว่าจวนของผู้พิทักษ์แดน น่าเสียดายที่ท่านอ๋องไม่ได้มอบตำแหน่งแม่ทัพให้ ไม่อย่างนั้นก็เป็นบุคคลสำคัญที่มีวาสนามาถึงสมชื่อแล้ว หวงไหลฝูกระทั่งโอกาสโต้แย้งก็ยังไม่มี ได้แต่ยอมรับชะตากรรม นานๆเข้า เขาก็กลายเป็นบุคคลน่าขบขันอันดับหนึ่งแห่งด่านชายแดนทางเหนือของเหลียงโจว ทว่าเมื่อบรรยากาศศึกใหญ่ใกล้ๆเข้มข้นขึ้นทุกที คำพูดหยอกเย้าเช่นนี้ก็เลือนหายไป วันนี้หวงไหลฝูมาจวนผู้พิทักษ์แดนด้วยเรื่องงาน ระยะนี้ผู้บัญชาการใหญ่หลายท่านล้วนอยู่ในจวน ร่วมหารือถึงกำลังพลของเปยหมังและทิศทางบุกโจมตี หวงไหลฝูเป็นพวกหยาบกระด้างเก่งกาจการรบ แต่ไม่ถนัดขยับปาก ไม่อาจเอ่ยแทรก แต่แค่ได้ฟังแม่ทัพเก่าแม่ทัพผู้นำถกหารือกันก็รู้สึกสบายใจยิ่งแล้ว วันนี้ เมื่อหวงไหลฝูเดินเข้าสู่โถงใหญ่ที่แขวนแผนที่ทางภูมิศาสตร์ใหญ่น้อยไว้เต็มไปหมด ก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ กลางโถงจัดวางโต๊ะไม้หวงหลีที่ยาวถึง6จ้างเอาไว้ มีหน้าใหม่หลายคนนั่งสองข้างของโต๊ะ เยียนหวนหลวน ผู้บังคับการทัพทหารราบน่าจะมาด่านไหวหยางเป็นครั้งแรก หยวนจัวจงผู้บังคับการทัพม้าก็มาถึงแล้ว ยิ่งกว่านั้น กู้ต้าจู่ โจคัง เหอจ้งหู และเฉินอินฉุยรองผู้บังคับการทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าก็มาอยู่พร้อมเพรียงกันเป็นประวัติการณ์ ฉีตังกัวหนึ่งในบุตรบุญธรรมของสีเสียวแม่ทัพใหญ่บัดนี้เป็นแม่ทัพทหารม้าคนนอกขาวคนใหม่ ก็ยืนอยู่ด้านข้าง หูขุยข้าหลวงตรวจการโยโจและหวงฝูผิงแม่ทัพโยโจ ก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันในตำแหน่งค่อนไปทางด้านข้าง ส่วนหวังเผยฟาง ที่เพิ่งสลับตำแหน่งกับหูขุยมาเป็นข้าหลวงตรวจการเหลียงโจ ออกจากลากๆกลัวๆยืนอยู่ตรงมุมไกลสุด เด่นชัดว่าการชุมนุมเช่นนี้ แม่ทัพสวมเกราะสักคนผายลม ยังมีประโยชน์กว่าคนนางบุญอย่างเขาแหกปากตะโกน แต่บุคคลที่ทำให้หวงไหลฝูรู้สึกตระหนกสถานก็คือ สีเว่ยสงท่านหญิงรอง นางนั่งบนรถเข็น10 นิ้วประสานกัน จ้องมองแผนที่ชายแดนที่วางบนโต๊ะเขม็ง ผู้พิทักษ์แดนเป่ยเหลียงนั้น มือข้างหนึ่งถือแท่นฝนหมึก อีกมือถือพู่กัน หมึกในแท่นเป็นหมึกแดง ฉูลู่ซันยืนข้างสีเว่ยสง ค้อมเอววาดเส้นแดงบนแผนที่ พลางเอ่ยคำไม่หยุด หวงไหลฝูย่องเข้าไปไกล ข้างโต๊ะมีคนยืนอยู่แล้ว20 กว่าคน เขาได้แต่หาช่องแทรกตัวเข้าไป ให้พอดีได้ยินฉูลู่ซันเอ่ยเสียงเบาว่า ก่อนหน้านี้ ผลหน้าไม้สัญจรของพวกเราแทรกเข้าไปถึงใจกลางของกูไส้โจ พบว่าทัพใหญ่ของหลิวกุยเคลื่อนกำลังแล้ว บัดนี้มั่นใจแล้วว่ามุ่งมาทางหลิวโจ นอกจากทหารแหลมคม 30,000 นายของหลิวกุย ยังมีฐานที่มั่น4 แห่งที่อยู่ค่อนไปทางใต้ของหว่าจูและจินจือกวาน ก็ทุ่มหมดหน้าตักระดมกำลังออกมาหมด ผู้สูงศักดิ์ด่านมังกรหลายตระกูลก็ส่งกำลังทหารราบ 30,000 เข้ารวม ทหารม้าเผ่าเชียง 8,000 นายของผู้ทำรงอาญาสิทธิ์กูไส้โจก็ต้องจับจอง รวมแล้วกำลังพล 10,000 เร่งรุดไปยังเมืองชิงชางในหลิวโจ ฉูลู่ซันแต่พู่กันหมึกแดงบริเวณเหนือเมืองชิงชางบนแผนที่ 30,000 คนของพวกสูงศักดิ์ด่านมังกรใช้เป็นกำลังหลักในการบุกเมือง จุดนี้เห็นได้เด่นชัด จากนั้นลากเส้นเบาๆ ระหว่างเมืองชิงชางไปถึงฐานที่มั่นหลินเหยา ไม่ผิดจากที่คาด ทหารม้าเผ่าเชียง 8,000 นายจะเฝ้าตอรอกระต่ายที่นี่ เพื่อตรึงกองกำลังที่จะเข้ามาช่วยกู้สถานการณ์แนวตะวันตกของหลิวโจว หากรบได้ก็รบ รบไม่ไหวก็หลบหนี ความสามารถอื่นของทหารม้าเผ่าเชียงนั้นไม่มี แต่ความสามารถในการหลบหนีนั้นเป็นอันดับหนึ่ง10 ปีก่อน ข้าได้ประจักษ์ด้วยตาตนเองแล้ว แม่ทัพทั้งหมดในห้องต่างยิ้มอย่างเข้าใจ ปีนั้น ศึกใหญ่ครั้งแรกระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง ผู้คนต่างล่วงรู้ว่า ฉูลู่ซันที่เปล่งสีสันกลางเพลิงสงครามมีเรื่องเสียใจสองเรื่อง หนึ่งคือไม่ได้เชือดตงจัวอ้วนฉูนั้นทิ้ง อีกเรื่องคือ ไม่ได้ไล่ล่าทหารม้าเผ่าเชียงที่พ่ายแพ้ย่อยยับกลุ่มนั้น ฉูลู่ซันเลื่อนปลายพู่กัน ขีดเส้นหนักระหว่างเหลียงโจและเมืองชิงชางของหลิวโจ ทัพใหญ่ของหลิวกุยในฐานะกำลังหลักน่าจะบุกมาถึงตรงนี้ สีเว่ยสงขมวดคิ้ว ฟังถึงตรงนี้ก็ตัดบทฉูลู่ซัน จะให้หลับหูหลับตาล่าถอยตั้งรับ ต่อให้หลิวโจมีแค่ทัพหลงเซี่ยง30,000 นายก็ไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายรับแบบนี้โดยสิ้นเชิง กูต้าจู่ที่สองมือไพล่หลัง ค้อมเอวลงมามองแผนที่ ก่อนเอ่ยชัดถ้อยชัดคำ หากชายแดนเหลียงโจและโยโจรอได้ หลิวโจก็ไม่มีความจำเป็นเช่นนี้จริงๆทัพหลงเซี่ยง30,000 นาย ขอเพียงตามหากำลังหลักของหลิวกุยพบ ตีให้พ่ายแพ้ย่อยยับในรวดเดียว ทหารกระจัดกระจายที่เหลือก็ไม่เพียงพอให้หวาดหวั่น รบนอกประตูแผ่นดินเปยเหลียงมีความร้ายกาจนี้ เหอจงฮูเอ่ยปากว่า อย่าเห็นว่าทางหลิวกุยได้เปรียบด้านจำนวนคน กำลังทหารเล็กจ้อยแค่นี้ไม่พออุดร่องฟัน ต่อให้ตงจัวมีแผนสำรอง แต่พวกเขากระจายกำลังอยู่ห่างกัน มาศึกต้องควบถึง2 วันกว่าจะถึงกัน ขนาดเก็บศพยังมาไม่ทัน ฉูลู่ซันชูสองนิ้วหนีบปลายพู่กัน ทำเหมือนไม่ได้ยิน เพียงแต่มองนิ้วมือที่เปื้อนหมึก เอ่ยเสียงเรียบว่า เหยื่อล่อปลาเล็กเกินไป ย่อมตกปลาใหญ่ไม่ได้ จู่ๆฉูลู่ซันก็หัวเราะดังก้องเป็นพิเศษในห้องที่เงียบกริบ เขาประกบนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้เข้าด้วยกัน ยกมือขึ้นแล้วกล่าวว่า ทัพอาชาเหล็กเปยเหลียงเราแข็งแกร่งยิ่งใหญ่เกินไปแล้ว ต้องให้คู่ต่อสู้กังวลถึงเราสักนิดถึงได้การ